อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเก็บ น้อยหน่าเขียวเกษตร2ก้านตอนนี้เราก็ได้ผลไม้ในสวนเรา พอสมควรนะเอาไป ทำอาหารนะ วันที่เรามาคุมอ่ะ ตอนแรกเราก็หาไม่เจอนะว่า นางมาอยู่ตรงส่วนไหนเนาะ <laughs> เดี๋ยวต้องถอดกล้องออกเพราะว่า นางมาออกใต้โคน นี่ เดี๋ยวจะให้เขา เก็บ ให้เพื่อนเพื่อนดูก่อนว่า เนี่ยนางมาซ่อนอยู่เงี้ยเนี่ย เดี๋ยวใหญ่เดี๋ยว ที่รักลองเอากำปั้นเทียบหน่อยดิจะได้ดูว่า เนี่ย3ลูกเนี่ยเก็บไปหมดเลยมีหมด4ลูกนะ บนนี้ นี่เท่า ใหญ่เท่ากำปั้นเขาเลย <laughs> เนี่ยอ่ะเดี๋ยวตัดเลยให้เขาตัด
อ๋อย
ออกยันโคน อ่ะหนึ่งเนี่ยมืออีก สอง
ตัดผิดอัน
<laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยว่าลูกไงเท่ากับมือได้ไหมเนี่ย นี่พร้อมกดเอาวางไว้วางก่อนนะ
อันนี้ใหญ่
แล้วก็มีอันนี้ใหญ่อยู่เนี่ยผมเริ่มเลยแล้วอันนู้นอีกเนี่ยตัดเลย แก่แล้วตามห่างๆนี่คือแก่ นี่คือเขียวเกษตร2นะ แล้วก็มีลูกนู้นอีก
ไหนวะ
เนี่ย ตัดเลยตัดเลย โอเคได้4ลูก เหมือนว่าจะมีอีกลูกนะมันนั้น เอา เดี๋ยวใส่กระแป๋งเลยนะเนี่ย เพื่อนเราปูย่างนี่ก็ดีนะทำให้เราเดินง่าย ทำให้เดินง่ายเวลาเราเดินหาเดินอะไรเนี่ยถ้าเราไม่คุมนะเมื่อวานอะเราก็จะไม่เห็นแบบผลของไอ้เจ้านี่นะ เจ้าน้อยหน่าเขียวเกษตร2นะเพื่อน เพื่อนหนึ่งมันก็ทยอยออกเลยนะ ตอนนี้ผมเห็นในตลาดก็เริ่มมีขายเยอะนะน้อยหน่า นะครับแต่เราก็โชคดีเราได้กินนะฮะเราไม่ต้องซื้อนะเพื่อน เราปลูกใน2 ปีกับ8 เดือนนะเพื่อนนะเราก็ได้กินนะครับ มาปลูกกันเถอะเพื่อนปลูกทิ้งไว้ผมไม่มีเวลาดูแลเนี่ยเพิ่งมาดูแลปีนี้ครั้งแรก เผื่อมันมีกำลังใจปูเจ้านี่เพราะอะไรวะเหมือนมันผลผลิตมันเริ่มออกอะเราก็รู้สึกแบบเฮ้ย อะ เขาเริ่มตอบแทนแล้วเราก็
ส่งมาให้แม่กินลูก
ตอบแทนเขาหน่อย อ่ะให้แม่เลยเหรอ
ให้แม่กินลูกนึง
อ่ะ โอเคดีมาก อ่ะไปแม่เขาน่ารักให้แม่เขาอ่ะมีลูกนี้อีกอันนี้น้อยหน่าอันนี้ตัดน้อยหน่านี่นะอันนี้ไม่ใช่เขียวเกษตร2นะอันนี้เป็นน้อยหน่า น้อยหน่าฝ้ายธรรมดาลูกจะเล็ก นี่ลูกเล็กมาก อ่ะตัดให้ อันนี้เดี๋ยวพี่กินเองลูกเล็กลูกใหญ่ให้แม่ไป แหมเขาน่ารักนะให้แม่ให้เมื่อโอ้ย
ไหน
นี่ลูกเล็กนะลูกจิ๋วที่พี่จับเมื่อกี้
นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนี่ นี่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 ดูนิ้วดูนิ้ว โอ้ยมีซ่อนอีกเต็มเลย อ่ะเขาตัดก่อน นี่มีซ่อนนี้เต็มเลยนี่ นี่ เอ๊ะนี่เก็บได้เนาะเก็บได้นะ อันนี้อีกลูกหนึ่งแล้วก็ โอ้ ลูกนี้อีกลูก นี้ก็ยังไม่แก่ดีนะเก็บไปเถอะสักอีก2ลูกโอ้ สบายเลย ให้แม่ด้วยให้ม่าด้วยยังได้เนี่ย นะ นอกจากกินแล้วก็ยังมีเป็นฝากให้คนอื่นเขาอีกนะเพื่อนเนี่ย เพื่อน เนี่ย เป็นทั้งของฝากเป็นทั้งแบบ แล้วเราปลูกเองอ่ะเราปลอดสารพิษอะเพื่อนนึกออกปะ เราให้อ่ะ เราให้บุคคลนั้นที่เป็นที่รักของเราอ่ะเขาก็จะรู้ไงว่า เออเราก็ไม่โกหกเขาอยู่แล้วเนาะ นะครับว่า ของเรามาแบบ ของเราดีจริงอ่ะนะฮะ ไม่จกตา เนี่ยเราก็ไปจัดพาน จัดใส่นะมันก็น่ารักเพราะมันจะมีแบบม่วงมั่งม่วงมั่งขาวบ้างเงี้ยเนาะ เนี่ยพอมาใส่แล้วแบบแล้วเราก็ห่อพลาสติกไปให้เขาอะ คนรับผมว่าเขาชื่นใจนะ เนาะ โอ้ล้นละไม่พอละ ต้องใส่ไอ้ตะกร้าเราจะเล็กไปแล้ว <laughs> ไหนบอกชวนเพื่อนมาปลูกกันเนี่ยช่วยชวนเพื่อนหน่อย ชวนเพื่อนมาปลูกกัน
มาปลูกผลไม้กัน
โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวเรามีไปเก็บไอ้ขนุนแดงสุยาหน่อยนะเดี๋ยวไปกินคลิปหน้านะครับผม